เรื่องคดีอาญา ตำรวจต้องดำเนินการตำรวจไม่ดำเนินการทิ้งไม่นั่นตำรวจจะมีความผิดตามกฎหมายเพราะเข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตราหนึ่ง หนึ่งสามกบฏในราชอาณาจักรเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับถึงแม้จะพิพากษาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเขาอาจจะเลื่อนเบอร์อันดับสามขึ้นมาเป็นเบอร์อันดับหนึ่งพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่คดีกบฏในราชอาณาจักรถ้าเข้าองค์ประกอบนั่นหมายความว่าโทษประหารชีวิต สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะกลับมาพูดเรื่องของ สี่สิบสี่ สสอีกรอบหนึ่งหลังจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ชี้มูลความผิดไปทั้งหมด สี่สิบสี่ คน
นะครับครบร้อยวันเผาทางการเมือง
ครับ
นี่ไปไปมามานะวันไหนรับกกตรับรองนะเท้งไปรายงานตัวปุ๊บนะเกิดศาลฎีการับคำร้องนะ
ฮะ เป็นไงฮะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่
หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ
เอาก็หายไป
สภายังไม่ได้เข้าเลยจะได้โหวตนายกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไอ้ที่ได้มาหนึ่งร้อยสิบแปดก็ลดลงไปอีก
จบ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  ผมบอกแล้วไงรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะหนึ่งเรื่องอธิปไตย
ครับ
สองเรื่องจริยธรรมสามเรื่องสถาบัน ใครก็ตามอย่าได้แหลมเข้าไปเด็ดขาด
ครับ
และผมเรียนย้ำนะครับ รัฐธรรมนูญเขียนว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันทุกองค์กร
ครับ
นะครับเพราะนั้นไอ้ข่าวลือว่าพินาเป็นตัวบุคคลเนี่ยมันไม่จริงหรอก
อาจารย์ว่า
คือเอาเป็นว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่รอดแล้วกันนะครับผมพูดแค่นี้
นักข่าวต้องลงข่าวแก้ไหมเนี่ย
นะครับอ้าวถ้า ถ้าถามว่าเปล่าฮะพูดจริงๆนะถ้าถามว่ามั่นใจว่ารอดเนี่ยแล้วจะต้องไปวาง พวกเขตมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ทำไม
ใช่ใช่ใช่
ผมได้รับอัปเดตมาล่าสุดก็คือข่าวที่ออกไปเมื่อเช้าว่ามีการชี้มูลออกไปเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับยังไม่มีการส่งออกไปครับผมได้เคยตอบไปแล้วบางส่วนนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สำนวนที่ปปชกล่าวหาผมมาเนี่ย มีในเรื่องที่ผมเองเคยใช้ตำแหน่งสสไปประกันตัว กับผู้ที่ถูกกล่าวหาผู้ต้องหานะครับซึ่งจริงๆต้องบอกไม่เป็นความจริง นะครับจริงๆเนี่ยองค์ประกอบทางความผิดที่อยู่ในสำนวนของปปชที่เขากล่าวหาผมเนี่ยถ้าจะว่ากันไปเนี่ยผมมีแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นเองนะก็คือในเรื่องของการที่ไปลงนามการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นองค์ประกอบความผิดอื่นๆไม่มีเลย นะเพราะนั้นเรื่องนี้สำหรับผมเองถ้าพิจารณากันอย่างตรงไปตรงมาด้วยความเป็นธรรมเนี่ยผมมีความเสี่ยงน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะครับดังนั้นถ้าจะ มีการดำเนินคดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วไม่เป็นธรรมเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะพอคิดได้ว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลังอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ
อย่างนี้ดีกว่าครับเรื่องเรื่องสี่สี่สสพรรคจะดำเนินการยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องฟัง ฝ่ายบริหารของพรรค เอ่อ กรอบเวลาปกติหรือไม่ผมตอบไม่ได้นะ แต่คดีนี้ไม่ปกติจริงๆคดีนี้ต้อง จริงๆปัญหาใหญ่ไม่ใช่เรื่องกรอบเวลาครับปัญหาคือเรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นคดีตั้งแต่แรก การใช้อำนาจของสสในการเสนอร่างกฎหมายถูกร้องผิดจริยธรรมร้ายแรงได้อย่างไร ใช่ไหม กกตจริงๆอ่ะกปปชเนี่ย ใช้วิจารณญาณอะไรในการ ร้องใช่ไหมในการ บอกว่ามีมูลแล้วก็ส่งศาลใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับต้องตั้งคำถามเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่สุดไม่ใช่เรื่องกรอบเวลาเรื่องใหญ่สุดก็คือว่าสส มีอำนาจ มีหน้าที่เสนอกฎหมายแล้วเขาเสนอกฎหมายไปแล้วเขาถูกร้องว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงได้อย่างไร นี่ถือว่าก้าวล่วงอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติอย่างรุนแรงนะครับ
นี้ถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับประชาชนคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกล โดนปปชชี้มูลความผิดส่งศาลฎีกา กรณีที่แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และหนึ่งในนั้นคุณพิธาได้เดินทางไปต่างประเทศเกี่ยวกับลูกของคุณพิธาครับ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าคุณพิธาหนี ผมก็บอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะคุณพิธาเขาเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นเขาไม่หนีครับ เขาเป็นสุภาพบุรุษนักการเมืองครับ ผมคิดว่าเขาต้องกลับมาต่อสู้คดีในชั้นศาลแน่นอนเลยครับ
ไม่รอด ปปชชี้มูล สี่สิบสี่ อดีตสสก้าวไกล ปมแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ด่วน การเมืองสะเทือนอีกระลอก ปปชมีมติชี้มูลความผิด อดีตสสพรรคก้าวไกล สี่สิบสี่ คน กรณีร่วมลงชื่อเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมดถูกกล่าวหาฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ขณะนี้ปปชเตรียมรวบรวมสำนวนส่งฟ้องต่อศาลฎีกา หากศาลฎีกาประทับรับฟ้องผู้ถูกกล่าวหาที่ยังมีตำแหน่งทางการเมืองต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที คดีนี้สืบเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อพรรคก้าวไกลเสนอร่างแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง และนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกล แม้ย้ายมาเป็นพรรคประชาชนแล้ว แต่คดีนี้ยังไม่จบและอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองที่ต้องจับตาต่อจากนี้หากเพื่อนๆ
การชี้มูลความผิดรอบนี้นะครับหลังจากให้มีการชี้แจงมาโอ้โหสองสามปีละ นะครับหลังจากที่มีการยุบพรรคก้าวไกล นะครับเป็นต้นมานะครับช่วงพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคนะครับตอนนั้น หลังจากที่เข้าข่ายองค์ประกอบล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจากกรณีของเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่ นะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันไปทุกองค์กรทำให้ปปช.ต้องดำเนินการกับบรรดา สี่สิบสี่ สสของพรรคประชาชนซึ่งตอนนี้ก็ย้ายพรรคมาเป็นพรรคประชาชน นะครับซึ่งก็รวมถึงเท้งรวมถึงไหมนะครับแต่พรรคประชาชนก็บอกว่าได้มีการเตรียมพร้อมนู่นนี่นั่นไว้แล้วนะถ้าเกิดว่าโดน สี่สิบสี่ คนขึ้นมานะตัวเองก็จะ พ้นออกจากตำแหน่งไปนะครับแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้ ก็คือจะสามารถ นะครับเคลื่อนไหวภายนอกได้แต่ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ นะครับ สิ่งที่ต้องวินิจฉัยตามมาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยถ้า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับเรื่องปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการวินิจฉัยว่าจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เท้งก็ทำหนังสือไปยังศาล นะครับคัดค้านกรณี ไปยังคณะกรรมการปปช.ด้วยคัดค้านกรณีให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษาก็สู้กันไปในกระบวนการนี้ ประเด็นเรื่องของ สี่สิบสี่ สสเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปมากนะ ว่ามันจะไปจบด้วยวิธีไหนนะครับผมว่ายังไงก็ต้องชี้เห็นไหมฮะก็ชี้ว่าผิด นะครับชี้มูลความผิดไปละ คำพิพากษาของศาลยังไงก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะครับเพราะไม่มีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมาอยู่แล้วและเกี่ยวข้องกับ สี่สิบสี่ สสของพรรคประชาชนอยู่แล้ว และเข้าข่ายองค์ประกอบล้มล้างการปกครองอยู่แล้ว แต่ประเด็นอีกคดีหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการเมื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยแล้วเนี่ย คณะกรรมการ นะครับของพรรค และก็บรรดา สี่สิบสี่ สสจึงเข้าองค์ประกอบในเรื่องของกบฏในราชอาณาจักร ซึ่งโทษสูงสุดประหารชีวิตนะครับเรื่องนี้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็ที่ตำรวจกองปราบปรามพี่เต้เนี่ยไปแจ้งไว้ นะครับนั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่า สี่สิบสี่ สสโอกาสจะรอดไหมก็คำพิพากษา ของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรเนี่ยนะครับ ศาลอาญาทุจริตก็ต้องพิพากษาตามนั้นก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองพ้นไปแต่เรื่องคดีอาญา ตำรวจต้องดำเนินการตำรวจไม่ดำเนินการทิ้งไม่นานตำรวจจะมีความผิดตามกฎหมายเพราะเข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตราหนึ่ง หนึ่งสามกบฏในราชอาณาจักรเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับถึงแม้จะพิพากษาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเขาอาจจะเลื่อนเบอร์อันดับสามขึ้นมาเป็นเบอร์อันดับหนึ่งพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่คดีกบฏในราชอาณาจักรถ้าเข้าองค์ประกอบนั่นหมายความว่าโทษประหารชีวิตเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ